ขับรถไปแล้วล้อสั่นเกิดจากอะไรวันนี้เรามีคำตอบครับสวัสดีครับผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับเราให้บริการเป็นยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับวันนี้จะพาไปดูเป็นเคสช่วงล่างนะครับผมเนาะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราขับรถไปแล้วเอ๊ะ ถ่วงล้อเสร็จแล้วแต่ว่าล้อยังสั่นอยู่เกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คันนี้เนาะขอบคุณทาง Major Furniture นะครับที่มาใช้บริการนะครับผมก็ มาสลับยางแล้วก็เราทำการตรวจเช็คให้เนาะเพราะว่าที่ร้านเราจะมีทำการตรวจเช็คสภาพให้ฟรีนะครับผมก็พบว่า ช่วงล่างมีปัญหานะครับโดยที่ตัวมีปัญหาเนี่ยก็จะเป็นตัวลูกหมาก2ตัวนี้นี่ ตัวลูกหมากแรกกับตัวลูกหมากคันชักคันส่งนะครับถามว่า2ตัวนี้ปกติอยู่บนรถเขาอยู่ตรงไหนเดี๋ยว กล้องอาจจะลำบากหน่อยเนาะมาดูกัน เดี๋ยวนะชึบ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 โอเคตัวนี้ เราจะมีตัว แหลกเนาะตัวรางแหลกตัวเนี้ยเวลาที่เราเลี้ยวพวงมาลัยนะครับข้างในอ่ะเขาจะมีตัวรางที่บังคับให้ล้อซ้ายหรือขวาอยู่นะครับ ซึ่งต่อจากตัวเนี้ย มันก็จะเป็นตัวเจ้าลูกหมากแหลกนี่แหละครับต่อมาแล้วก็ต่อด้วยตัว ลูกหมากคันชักคันส่งนะครับซึ่งจะต่อเข้ากับตรงนี้ก็จะเป็นตัวบังคับล้อนั่นเองเนาะเจ้าคู่หู2ตัวนี้ครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดปัญหาก็คือนี่เลยก็ไม่มีอะไรครับก็คือเขาเกิดอาการเสื่อมเนาะก็คือลูกหมากเนี่ย หลวมและ โอ้ ก็เริ่มปกติเนาะเพราะว่ามันจะมีแรงเนี่ยเหวี่ยงเขาไปซ้ายไปขวาอย่างเงี้ยครับบางครั้งมันก็จะทำให้เขาเสื่อมได้ซึ่ง2ตัวเนี้ย ปัญหาคือตอนนี้1คือหลวม ปกติลูกหมากจะไม่หลวมขนาดนี้นะอันนี้แบบใช้2นิ้วแบบยังเคลื่อนได้เลยกับ2คือเขาสามารถขยับในแกนนี้ได้ด้วยซึ่ง มันไม่ควรเนาะ ปกติลูกหมากที่นั่นจะขยับในแกนนี้ไม่ได้นะครับ แต่นี่ขยับได้ก็พอขยับได้เกิดอะไรขึ้นแปลว่าต่อให้เราถือพวงมาลัยตรงๆเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดมันขยับได้ในแนวเนี้ย แปลว่าล้อก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างนี้นะครับเนาะนี่ก็เหตุผลที่ทำให้ล้อสั่นนะครับตัวนี้ก็เช่นกันเนาะ ก็จะได้เห็นได้ว่าเสื่อมสภาพและตัวนี้ แต่ยังค่อนข้างแน่นอยู่แต่ว่า มันก็เสื่อมสภาพแล้วครับเนาะซึ่งอันเนี้ยก็ทำให้ล้อสั่นได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวของใหม่ของใหม่จะเป็นแบบนี้นี่ นี่คือของใหม่นะครับ ของใหม่เนี่ยมันจะแน่นมากเห็นไหมไม่ได้สามารถแบบเอามือบิดได้ง่ายๆอย่างตะกี้เนาะ ก็อันนี้ครับถ้าเกิดเปลี่ยนไปแล้วก็จะแน่นขึ้นนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวให้ ช่างทำการเปลี่ยนก่อนแล้วเราเดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างฮะ ก็ตอนนี้ช่างเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกล้องเราลองมุนมาดูนี่จะเห็นได้ว่าเปลี่ยนแล้วนะลูกหมากแรกนะครับแล้วก็ลูกหมากคันชักคันส่งเนาะ โอเคบัสฮะ บัสโยกให้หน่อยครับ เดี๋ยวเราลองโยก test กันดูนะครับเนาะก็จะเห็นว่าแน่นปึงนะปกติเดี๋ยวโอ้ต้องมุดหน่อย ปกติเนาะถ้าเกิดตัวลูกหมากคันชักเนี่ยถ้าเกิดเขาพังเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะขยับได้แต่เนี่ยแน่นปึกเลยอันนี้ก็เหมือนกันลูกหมากแหลกเนาะถ้าเกิดเขาขยับได้มันก็จะมีความรู้สึกแบบกึกๆอยู่ข้างในนะครับอันนี้ก็นิ่มเลยไม่มีปัญหาอะไร โอเค ครับก็เดี๋ยวเอาไปตั้งศูนย์กันก็สำหรับท่านใดเนาะที่รถช่วงล่างมีปัญหานะครับสามารถมาให้ที่ร้านได้ตรวจเช็คได้ฟรีนะครับผมสนใจใช้บริการนะครับติดต่อเราได้ที่ 061-7938866 ครับหรือที่ LINE @MTC Thai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับสำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ